สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตเกาหลีใต้ค่ะ ที่สั่นสะเทือนแดนกิมจิหนักมาก หลังจากที่น้องลิซ่าได้สร้างความปั่นป่วน เตรียมพร้อมที่จะปล่อยเพลงอัลบั้มชุดที่ สอง กับสาวร็อคสตาร์ที่ร่วมจับมือกับ อาร์ ซี เอ Records นะคะ ค่ายดังในสหรัฐอเมริกา ก็ขึ้นเทรนด์อันดับที่ หนึ่ง ไปทั่วโลก สิ่งนี้ทำให้แฟนๆ ต่างก็ฮือฮากันหนักมาก เพราะไม่เคยมีมาก่อนในวงการเคป๊อปเกาหลีใต้กับลุคผมสั้นเหมือนย้อนยุคนะคะ กับตะแกรงเพชรติดฟัน ซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมป๊อปนะคะ ก็มีฮิปฮอปแรปเปอร์หลายคนที่ใส่ตะแกรงเหล็กแบบนี้ค่ะ แน่นอนว่าทีมแม่ไทยฝั่งจีน อเมริกา ยุโรป บราซิลนะคะ ต่างก็ออกมาชื่นชม แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก แล้วกลับมาที่ทางเกาหลีใต้โคเรียกิมจิกันบ้างนะคะ ก็มีการแสดงความคิดเห็นเป็นสองฝั่งด้วยกันนะคะ ต่างก็ชี้เป็นเสียงเดียวกันว่าชื่นชอบลิซ่า และก็แสดงความคิดเห็นว่าไม่ชอบสักเท่าไหร่นะคะ ผ่าน The Coolnet ชาวเน็ตต่างก็แสดงความคิดเห็นกันว่า ว้าว มันใหม่มากเลยลิซ่า ฉันไม่คิดว่าจะคือลิซ่านะ นี่มันบ้าไปแล้วอะไรเนี่ย ฉันไม่คิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีเช่นนั้น มันจะได้ผลกับอเมริกาหรือไม่ ลิซ่าสวยจัง ว้าว คุณเป็นดาราเพลงป๊อปจริงๆ ลองใช้แนวคิดแบบนั้น ตัวแม่ตัวมัมน่าทึ่งมาก รู้สึกเหมือนลิซ่าเป็นป๊อปสตาร์ในปี สองพันสี่ ลิซ่าสวยตลอด แต่ฉันไม่ชอบมัน ฉันชอบลิซ่านะ แย่จังเลย อ้อ เป็นเรื่องตลก โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่ชอบมัน เหมาะสมกับลิซ่ามาก ลูกสาวป๊อปสตาร์ ให้ความรู้สึกเหมือนไฮเปอร์ป๊อปนิดๆ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ มีผมสีดำ เป็นไปได้ว่านี่คือสีผิวของลิซ่าเข้มไปหน่อย ไม่คิดว่าจะเป็นคนผิวเข้มแบบนั้น มีคนผิวขาวและมีผิวสีแทนกว่าลิซ่าเยอะมาก มันเหมาะกับเธอมาก ดูเหมือนว่าลิซ่าจะสามารถปรับรับมือกับเรื่องแบบนั้นได้ดี โดยไม่กระทบกระเทือนเธอ แนวความคิดทำให้ฉันนึกถึงรีฮันน่าในสมัยก่อน ว้าว เจ๋งมากเลย ดีมากเลยลิซ่า โอ้ยตื่นเต้นมาก คิดถึงรีฮันน่าขึ้นมาทันที เขาเป็นป๊อปสตาร์โดยรวมๆแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันกำลังตั้งตารออยู่นะลิซ่า ว้าว สีผิวของคุณเข้มมากในตอนแรก ลิซ่ามาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นใครจะไปสนใจ สุดยอดมากเลยลิซ่า มันไม่ดีเท่าไหร่ มันเจ๋งมาก คุณเป็นใคร แต่ก็เก๋ดีนะ เจ๋งมาก ทำไมมีความรู้สึกว่าเธอเปลี่ยนไปกระทันหัน มันดูเหมือนไม่ใช่เคป๊อป มันดูเข้ากันได้ดีเหมือนกับตัวละครในเกม เธอดูเหมือนกับดาราดังเลย ว้าว เขาเป็นป๊อปสตาร์เต็มตัวจริงๆ เธอสวยมาก มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โอ้ดีมาก เขาดูเหมือนผู้ชายประเทศไทย ทำไมรู้สึกว่าลิซ่าไปไกลขนาดนี้ เหมือนไม่ใช่เคป๊อปเลย โอ้ มันแตกต่างมาก ปรับโฉมใหม่ตั้งตารอลิซ่า ฉันชอบลิซ่านะ แต่ฉันไม่ชอบแนวนี้ ว้าว ฮ่าฮ่า ตั้งตารอเลยครับ งี่เง่านิดหน่อย ทำไมบางคนถึงว่ามีผิวสีดำ เอเชียถึงมีสีผิวที่ขาวล่ะ มันเจ๋งมากเลย ฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่าเป็นภาพที่สร้างโดย เอ ไอ ว้าว ฉันประหลาดใจมาก คุณคือลิซ่าใช่ไหม ดูเหมือนว่าเป็นเหมือนคนอื่น ลิซ่าเจ๋งมาก รู้สึกเหมือนว่าเป็นภาพเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว พรสวรรค์คือลิซ่า มันเจ๋งมากเลย แต่ก็แปลกจริงๆนะ มันคืออะไร โอ้ลิซ่า สาวร็อคสตาร์ บ้าจริง มันเจ๋งมาก บางความคิดเห็นมันน่าอายจริงๆนะ ให้ตายเถอะ มันสวยหรอ ความรู้สึกด้านความงามของฉันแย่ที่สุดในตอนนี้ ฉันรอคอยมันจริงๆ ลิซ่า เธอดูดีมีสไตล์ ว้าว ลิซ่าน่ารักมาก ว้าว จะผ่านไปด้วยดีนะลิซ่า โอ้ มันแปลกใหม่มาก พวกเขาดูดี ลิซ่าตั้งตารอต่างหูนั้นมีเอกลักษณ์มากเลย ฉันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างติดอยู่ในฟันของเธอ ฉันอยากเอามันออกไปจริงๆ ได้ยินมาว่าช่วงนี้มันกำลังฮิต แต่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะไม่ทันสังเกต ฉันคิดว่าคงจะเป็นคอนเซปต์เหมือนตอนที่ Crazy Horse Paris คลั่งไคล้ลิซ่าหนักมาก ดูเหมือนว่าลิซ่าจะไปทำงานต่างประเทศ มันให้ความรู้สึกเป็นเหมือนป๊อปสตาร์โดยรวม โดยฉันคิดว่าลิซ่าจะทำได้ดีมากๆในอเมริกา มันเจ๋งมาก คงจะดีถ้าพวกเขานำเพลงที่เหมาะสมกับลิซ่าขึ้นมาแสดงบนเวทีคงจะสนุกดี รูปภาพถ่ายออกมาสวยกำลังได้รับความนิยมในสมัยนี้ ตั้งตารอลิซ่า ว้าวกับคอนเซปต์ได้รับการตอบรับดีมาก ลิซ่าคือป๊อปสตาร์ออกแนวญี่ปุ่นหน่อยๆ และลิซ่าเจ๋งมากๆ ไม่เคยมีมาก่อนในวงการเคป๊อปเกาหลีใต้ นี่ก็เป็นแค่คอมเมนต์บางส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ชาวเน็ตเกาหลีใต้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่าน The Cool Net นั่นเองค่ะ อย่าพลาดชมในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน เวลา เจ็ดโมงเช้าบ้านเรานะคะ